มาถ่ายคลิปได้ซ่อมรถอยู่เนี่ยพี่น้อง <laughs> รถสตาร์ทไม่ติดพี่น้องมากุญแจเปลี่ยนแบตเตอรี่10 ล้อใส่ครับเพิ่งสตาร์ทติด เอาแล้วพี่น้องเจ้าคุณปู G420 รุ่น2ตักขึ้น10 ล้อครับ อดีตเคยรอเคยแรง คันนี้ก็เคยตักคู่กับแทรกเตอร์เจ้าคุณปู่เรานะครับแต่ก่อน รถอาวพี่น้องรถอาว ญาติพี่น้องกันนี่แหละ โอ้ เสียเกม เวิร์ก รถเสียเกมพี่น้อง ทีมงานนี้ก็ ตัก ใครตักมันเหมือนเดิมนะพี่น้อง ทีมงานนี้พี่น้อง เท่าแก่ขับทั้ง ล้อทั้งแมคโครครับ เป็นปีนี้เล่นรถเกี่ยวใหม่ด้วยครับ 70โอ้หญ้าเยอะ เจ้าคุณปูพี่น้องเจ้าคุณปู ตักขึ้น10 ล้อได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด ไม่มีโหลด ลองหน้าดินครับลองหน้าดินด้านล่างเป็นหินครับเนี่ย มี6 ล้อหัวยาวอีก1 คันนะครับ6 ล้อหัวยาวยางรั่วอยู่พี่น้องลูกน้องขับคันนั้น ถ้ามาก็มาจอดรอ คันนี้ตักเต็มก็ ไปพร้อมกันครับ โอ้ดินเปียก ดูท่อไอเสียพี่น้องท่อรถไถฟอร์ด โอ้ดินทรายพี่น้องเป็นดินทราย แต่ก่อนก็เร็วนะพี่น้องคันนี้ ตักคู่กับ10กับรถแทรกเตอร์เจ้าคนปู่เรา2-1ครับแทรกเตอร์ เจ้าคนปู่กับ DC 120รุ่น2ครับ ตักคู่กับ320พี่น้อง วิ่งอยู่แถวท่าบ่อครับกองนางครับน้องนางแต่ก่อน รถ10 ล้อเยอะครับพี่น้องตักคู่กันเลยครับเหมางานด้วยกัน แต่ก่อนก็ไปคู่กับแทรกเตอร์เรานี่แหละ เต็มแล้วน้อง ขึ้นไปครับ10 ล้อแล้ว โอ้ดินหนักได้ดินเปียกได้พอ
สองรอบมันต้องพอแบกนี่นะ ปืนตายนะออกไปนี่นะ
<laughs> ไอ้หลงไอ้หลงพี่น้อง ไปแล้ว โอ้น่วมแล้วตอนนี้ อึ๊บ อึ๊บโอ้ ไป โอ้แรงแรงวะ โอ้แรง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  โอ้ โอ้โถมาแหงแล้ว ไม่อยู่พี่น้องไม่อยู่ โอ้แรงว่ารถ โอ้สมราชาบอดี้นี่ดีตัวนี้ สบายเลย